สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปที่แม่ลาหลวงแม่ลาน้อยแล้วก็แม่สะเรียงนะฮะซึ่งอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะก็แม่ฮ่องสอนนี่ก็เป็นจังหวัดในภาคเหนือของไทยนะฮะมีความโดดเด่นแล้วก็สภาพภูมิประเทศเนี่ยฮะก็อยู่ในหุบเขานะฮะส่วนมากก็อยู่ในหุบเขาก็มีความสวยงามนะครับโดยตอนแรกเนี่ยเราจะไปกันที่แม่ลาหลวงก่อนนะตรงนี้เป็นหมู่บ้านกลางหุบเขานะฮะ แม่ลาหลวงเนี่ยก็ตั้งอยู่เนี่ยระหว่างอำเภอแม่ลาน้อย นะฮะ ก็อยู่แถวๆนี้นะครับก็เรียกว่ามีความสวยงามนะฮะมากกว่าการจะขับรถผ่านไปเฉยๆนะฮะก็ อย่างที่ให้ชมกันข้างล่างนะฮะก็มีการปลูกโน่นปลูกนี่ฮะเขียวขจีนะฮะมีเสน่ห์ แล้วก็คนก็มาหยุดพักเที่ยวชมความงามนะฮะตามธรรมชาตินะฮะตอน หน้าหนาวก็อากาศหนาวนะฮะ คนส่วนใหญ่ก็จะสืบเชื้อสายมาจากชาวไทยใหญ่นะฮะแล้วก็ แม่ลาหลวงเนี่ยก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่มากมายเลยนะฮะก็มีจุดชมวิวแม่ลาหลวงนะฮะก็จะมีป้ายใหญ่ๆปักเอาไว้ให้เราไปถ่ายรูปกันแล้วก็เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็คนรู้จักนะฮะมีจุดชมวิวภูเขาที่สวยงามนะครับแล้วก็ มีสีของดอกไม้ต่างๆเนี่ย ปกคลุมนะหน้าหนาวก็จะมีหมอกปกคลุมนะฮะ ก็เรียกว่าสวยงามนะครับเราก็จะบินต่อไปเรื่อยๆนะฮะนิดเดียวเองก็จะเป็นเรียกว่าแม่ ลาน้อยนะฮะแม่ลาน้อย ก็แต่เดิมเนี่ยเป็นถิ่นที่ตั้งของชาวลัวนะฮะหรือลาวานะฮะลาวา ก็ประกอบอาชีพทำมา หาเลี้ยงชีพตามลำน้ำสองแง่นะมีต้นน้ำจากทิวเขาเดียวกันนะฮะแง่ที่ไหลไปทางแม่ลาหลวงเนี่ยก็เป็นแง่ที่กว้างใหญ่แล้วก็มีความยาวกว่าแม่ลาน้อยนะครับ ก็ เนื่องจากที่ราบข้างลำน้ำเป็นถิ่นฐานทำหากินของชาวลัวมาก่อนนะฮะ จึงเรียกชื่อแม่น้ำทั้งสองสายว่าแม่ลัวหลวงกับแม่ลัวน้อยนะฮะ ต่อมาชาวลัวนะฮะถูกชาวเงี้ยวนะฮะหรือว่าไทยใหญ่เนี่ยเข้าแย่งที่ทำมาหากินนะฮะพวกชาวลัวจึงร่นถอยอพยพห่างออกไปนานๆเนี่ยคำว่าลัวนะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นคำว่าลานะฮะ ลัวก็เปลี่ยนเป็นลา นะฮะ ลัววะนะฮะลัววะหรือละวะเนี่ยเปลี่ยนเป็นลาเฉยตามสำเนียงของชาวเงี้ยวนะในที่สุดก็เลย ผันกลายเป็นคำว่าแม่ลาน้อยนะฮะชัดๆเลยภาษาไทยอ่านได้ชัดๆเลยแม่ลาน้อยก็ตรงนี้นะก็เป็น ตำบลนะท่ามกลางหุบเขา นะซึ่งปกติขับรถมาเนี่ยยากมากเลย มีคราวหนึ่งผมขับรถไปนะแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยก็ไปไม่ถึงนะเพราะว่าเขาเผา โน่นเผานี่ฮะก็คือขับรถไปแล้วหายใจไม่ออกก็เลี้ยวกลับนะมีแต่ควันนะครับก็เลยมาบินให้ชมกันนะครับ ก็เรียกว่ามีความสวยงามนะก็มาเที่ยวในหน้าหนาวกันได้นะครับต่อไปเราก็จะนำเครื่องไปลงกันที่เห็นสนามบินอยู่ไกลๆลิบๆก็คือแม่สะเรียงนะฮะก็เป็นชื่อที่เราคุ้นหูกันมากเลยแม่สะเรียงเนี่ยเป็นหนึ่งใน7อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะก็เป็นอำเภอที่มีความสำคัญของแม่ฮ่องสอนฮะก็ห่างจากตัวจังหวัดเนี่ยฮะมากถึง164 กิโลนะฮะพื้นที่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บินให้ชมนะฮะก็เป็นหุบเขาสลับซับซ้อนนะครับ แล้วก็เป็นอำเภอที่ติดกับชายแดนไทยพม่าแล้วก็เป็นเมืองผ่านไปยังอำเภออื่นๆนะก็คือผ่านไปยังแม่ลาน้อยแม่ลาหลวงและพวกนี้นะครับ ก็เรียกว่าอำเภอเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่ทางตะวันตกที่สุดของประเทศไทยนะฮะแม่สะเรียงเนี่ยก็เป็นเมืองเล็กๆที่ได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะโดยมีธรรมชาติขุนเขาป่าไม้สมบูรณ์นะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีวัฒนธรรมของชนเผ่าแล้วก็ประเพณีท้องถิ่นนะฮะเป็นเอกลักษณ์นะครับก็ใครอยากจะหนีความวุ่นวายของเมืองนะก็ลองเข้ามาสัมผัสแม่สะเรียงแล้วก็ขับรถมาเที่ยวที่แม่ลาน้อยแม่ลาหลวงอะไรพวกนี้นะครับ ก็เรียกว่า ผ่านทางโค้งต่างๆนะฮะเวลาขับรถก็จะเห็นความงามของธรรมชาตินะครับ ก็เรียกว่ามีความสวยงามนะฮะประวัติของแม่สะเรียงเนี่ยนะครับก็ไหนๆเปิดให้ ดูแล้วนะก็จะอ่านประวัติให้ฟังนะโดยข้อมูลได้จากวิกิพีเดียนะฮะเมืองแม่สะเรียงเนี่ยมีชื่อในประวัติศาสตร์ว่าเมืองยวมใต้หรือเมืองยวมนะฮะก็เคยเป็นที่ตั้งชุมชนมาไม่น้อยกว่า600 ปี นะชาวพม่าเรียกเมืองแห่งนี้ว่าเมงลองยีนะแปลว่าเมืองแห่งแร่หินใหญ่นะฮะก็เป็นเมืองหน้าด่านที่มีความสำคัญของอาณาจักรล้านนานะฮะ ก็คอยต้านทัพของพม่าที่จะยกทัพมาตีหัวเมืองฝ่ายเหนือนะครับก็อันนี้เรียกว่าเป็นประวัติโดยสังเขปนะครับแล้วก็อันนี้ แถวๆนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีที่เที่ยวก็คือ อุทยานแห่งชาติสารวินนะสารวินนะครับ แล้วก็ เรียกว่า ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่นะฮะก็พื้นที่ก็เรียกว่าก็ใหญ่โตนะฮะ 2,500 ตารางกิโลเมตรนะครับประชากรทั้งหมด 55,000 คนนะฮะก็เรียกว่าคนอยู่กันน้อยนะฮะแม่ฮ่องสอนนะฮะคนอยู่กันน้อยนะครับไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ นะฮะแล้วก็ท่าอากาศยานแม่สะเรียงที่เรากำลังจะไปลงเนี่ยนะฮะ ก็เป็นท่าอากาศยานเล็กๆนะฮะอันนี้เนื่องจากว่าเป็นโปรแกรม Flight Simulator เป็นเครื่องบินจำลองนะไม่ใช่ของจริงของจริงนี่ลงได้เฉพาะเครื่องบินเล็กเท่านั้นนะฮะเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้ เครื่องบินโดยสารอย่างนี้ลงไม่ได้นะฮะ ก็ท่าอากาศยานแม่สะเรียงเนี่ยเป็นท่าอากาศยานในสังกัดกรมท่าอากาศยานนะฮะ ก็เรียกว่า อยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็เป็นโปรแกรมเราก็มาขับให้ชมกัน นอกจากนั้นเนี่ยแถวแถวแม่ฮ่องสอนเนี่ยที่เที่ยวอีกอย่างก็คือธารน้ำพุร้อนนะฮะหรือบ่อน้ำพุร้อน ก็เรียกว่าอุณหภูมิโอ้โหร้อนจัดๆเลยนะ 75-80 องศาเซลเซียส นะร้อนกว่าอ่างน้ำร้อนที่เราเปิดแช่กันทุกวันนะฮะที่อุณหภูมิ 42 องศาเซลเซียสนะฮะลงไปนี่สุกเลยนะลงไม่ได้นะฮะมีกลิ่นกำมะถันด้วย แล้วก็มีแม่น้ำที่สวยงามคือแม่น้ำยวมนะฮะ อำเภอแม่สะเรียงเนี่ยก็มีหมอกมีอะไรพวกนี้สวยงามนะครับ โอเค วันนี้ก็มาบินให้ชมกันคร่าวๆใน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะก็เดี๋ยวคราวหน้าก็จะไปบินให้ชมกัน ที่อื่นอีกนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ เครื่องบินนะฮะลงสนามบินเล็กเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเวลาลงมันก็จะต้องเบรกกันแรงนิดหน่อย บางทีผมเบรกแล้วมันก็ส่ายไปส่ายมา <laughs> อย่างนี้นะฮะก็จะพยายามหยุดให้ได้ นะครับ อันนี้ก็มีแต่เครื่องบินเล็กๆนะเห็นไหมฮะ สนามบินก็จะมีแค่เป็นอาคารเล็กๆเท่านั้นเอง แล้วก็มีเครื่องบินเล็กๆนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ